Get this night off right and turn the bass up, blow my eardrums up just like a fire truck. Get this night off right and turn the bass up. Yeah, I like it loud, I like it loud.
สวัสดีนะคะ คราวนี้ก็มาพบกับ kaze nohayasa กันเช่นเคย คราวนี้ก็จะมาอยู่ในเกม Five Nights at Freddy ก็คราวนี้ก็จะมาอยู่กันในคืนที่ 5 ก็อยู่ก็
คืนที่คาเซ่ตาย
อย่าย้ำกูดิ ก็คราวนี้เราก็อยู่ในกันคืนที่ 5 สถานที่คือห้องเรียนนะมันเป็นบรรยากาศที่ดีมาก อยู่กันสองคนสองต่อสอง
เนื่องจากว่าวันนี้อาจารย์ไม่อยู่ตั้งแต่คาบแรกยันคาบนี้นะคะ เราก็เลยมาเล่นเกมกัน
มา แล้วเราก็จะมาเริ่มกันดีกว่า
เอามาเลยครับเราจะมาเริ่มกันแล้วนะครับ
ด่าเขาก็นั่งทำกันบ้านไป
ไม่ได้หรอกผมไม่เด็กดีผมต้องปั่นงาน เนี่ยเด็กไม่ดีเล่นเกม
รู้สึกโดนประณามแบบ
เปล่านะครับ ผมนี่เปล่าประนามเลยนะครับ
ก็ไม่รู้สินะ
ผมแค่ประจาน
ดอก
ไม่ดีนะครับหยาบคาย
<laughs>
เดี๋ยวมันก็ไปเจอตืด
มาแล้ว
หวัดดี เรากำลังคุยกับใครอยู่
ดูฟังเสียงจะเป็นแบบคราวที่แล้วไหม
มันโกงมันให้แบบมาแค่98อ่ะ
เออ
มันไม่ได้ให้แบบมาเต็มมันให้99อ่ะ
นี้แหละนั่นกูดูดิกูยังไม่ทันทำอะไรเลยไอ้เหี้ยมาถึง
97ละ อยู่ๆก็เปิดกล้องเอง
เสียงเหมือนเดิม พี่เป็ดเริ่มแล้วครับ เสียงพี่หมีปะเนี่ย เป็นไปได้ว่าเสียงพี่หมีหรือเปล่าอ่ะ ดอก
ผมก็นั่งหน้าตายตาม ผมก็นั่งหน้าตายตามเคย
กูนี่ออกมาเต็มๆเลย
สวัสด
สัตว์
ี
พี่เป็ดไปสักทีหนูกลัว ไปยัง
นี่เพิ่งเที่ยงคืน8:89อารมณ์ประมาณว่าเล่น
ไอ้เหี้ยพี่ตาย อันนี้พี่เป็ด ฟ็อกซี่
อารมณ์ประมาณไอ้นี่นะ
นี่พี่ตายพี่ตายพี่ตายอยู่นี่
อารมณ์ประมาณเล่นแบต iPhone แล้วคือแบบอยู่ๆก็ยุบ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 
อันนี้ พี่ฟ็อกซี่ โอเค
ผมนี่ปั่นงานต่อ
อย่าเพิ่งมาแล้วดูวะ <laughs> มาถึงก็เลยกูอย่างนี้เหรอ เฮ้ยด้ากูรู้สึกว่าอันนี้กูกลัวกว่าคราวที่แล้วอีกอ่ะ
เนื่องจากบรรยากาศห้องอำนวย
เออ พี่ต่ายยังอยู่ที่เดิม อ้าวสวัสดีค่ะพี่เป็ด
พี่เป็ดไม่กินสายไฟแล้วเหรอ
ป๊อกก็ยังอยู่นี่
แพ้ม่านพี่ปอกแพ้ม่าน
พี่ต่ายอยู่นี่เนาะ
ไอ้หวาน ผมนี่เอ๋อเลย
โอ้โห ดีนะเมื่อกี้ไม่ผุบกล้องมาแล้วเจอเนี่ยไม่งั้นคุณหงายจริงๆนะ สวัสดีพี่เป็ด พี่ฟ็อกยังอยู่ กันที่เดิมนะครับ โอ้ตอนนี้กระผมกลัว พี่ต่ายตอนนี้กระผมกลัวพี่ต่ายมาก ตีหนึ่งกับแบต 68% นะครับรู้สึกมันเล่นแย่กว่าเดิมอีก โอ้ยพี่หมีหวัดดีเอ้ยไม่ใช่พี่ต่ายไอ้เหี้ย
สวัสดีฮะ
เฮ้ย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 กล้องดับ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 สัตว์กล้องดับกล้องดับสัตว์
มาแล้ว
กล้องดับสัตว์
มาแล้ว กลับมาปิดไม่ได้สองประตู
ห้ามเปิดกล้องเลยล่ะอย่างนั้นอ่ะ โอ้เหี้ยเสีย
เสียงมาแล้วนะ
ผมนี่อยู่อย่างนี้เลยครับ นี่ขนาดเบาเสียงแล้วเนี่ยกูยังกลัว
ก็ดูซะด้วยนะว่าในห้องมันเงียบขนาดไหน
เหี้ยมาแล้ว
มาแล้ว พี่ต่าย
เปล่า พี่ฟ็อกซี่
โอ้ ฟ็อกซี่นะ
คือเมื่อกี้เห็นไปแบบโอ้โหเมื่อกี้มือสั่นอะมึง โอ้ หัวใจเต้นรัวเลยอะ เฮ้ย พี่เป็ดหายไปไหนวะ
มันจะหุบกล้องลงมาเจอพี่เป็ดนะ
พี่อ่ะ นี่ไงพี่เป็ดพี่เป็ดอยู่นี่พี่เป็ดอยู่นี่ หาพี่ต่ายไม่เจอ หายไปไหนวะ เปิดนั่นไงไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้มึง โคตรเหี้ยเลยอะอยู่ตรงนี้พอดีเลย
หนูหุบกล้องลงมาก่อน
คือมันปิดประตูอยู่แล้วไงมึง แล้วกูก็พี่ต่ายหายไปไหนวะ พี่ฟ็อกอยู่นี่พี่เป็ดอยู่นี่
พี่ฟ็อกซี่สวัสดี พี่เป็ดไม่กินสายไฟเหรอ
ดีนะ กูเจอแบบนี้มาหลายรอบแล้วนะคือแบบไอ้ที่แบบฟ็อกซี่กับพี่ต่ายนี่แม่งมาพร้อมกันอะไรเงี้ย มันจะเหมือนประมาณว่าพอฟ็อกไปแล้วเราเปิดปะพอเราเปิดแล้วไม่กระต่ายก็เข้ามาอะไรอย่างงี้ปะ
ก็เขาเป็นสามีภรรยาไงสามีหายภรรยาต้องมาตามเออ
ดอกมาก
<laughs> ผมพูดสเกมนี่เออ
โอ้โห
หมดความน่ากลัวเลย
พี่ต่ายหวัดดีครับ พี่หมีหาย
มา
เนี่ย
เป็ดสินะ
ใช่ โอ้โห มากันเลยทีเดียวครับ ไปยังโอเคไปแล้วนะครับ
โน ผมไปหาโทรศัพท์ยังแบบ
ตี 3กับแบต 35% มึงเชื่อว่ากูตายแน่
โอ้ นี่ไงนั่นไง ชีวิตผมก็คือ
คือมึงเข้าใจว่าตอนนี้กูลนกว่าเมื่อตอนคราวที่แล้วอะ ดูอยู่แค่สี่ห้องนี้แล้วอะ เป็ดอยู่นี่ กูอยู่แค่สี่ห้องนี้แล้วอะ กูไม่ดูห้องอื่นแล้ว ตี 3กับแบต 28% นะครับ คาเซจะรอดหรือไม่ก็ต้องดูกันต่อไปอ่ะ
ตี 3กับแบต28แม่นาง
ตี 4แล้วเว้ย สัตว์ ตกใจ ขาผมนี่ลอยเลย
ผมนี่งงเลย
ขาผมนี่ลอยเลย
ผมนี่ถึงก็งงเลย
ไปแล้วแบต 24% กันตอนตี 4นะครับ มาดูกันนะครับคาเซจะรอดหรือไม่
ผมให้พนันได้นะคะ
ผมก็อยู่แค่โอ้โอ้พี่เป็ดพอดีจ้ะ
โอ้
พี่เป็ดใส่หัว
น่ารักจังเลย
น่ารักมันพ่องมึงสิ คือเห็นไหมเราดูแค่สี่ห้องนี้นะครับ เราก็สามารถรู้ได้แล้วก็ทำการเปิดไฟไอ้เหี้ย ไป
เอาแล้ว
ไม่กูเจอพี่เป็ดไม่ กูขอร้องอย่าทำแบบนี้กับกู อย่ากูขอร้องกูยังไม่อยากเปิดกล้องนะอีดวกอย่าอีเป็ดอีเป็ดอย่าพี่เป็ดนะหนูขอร้องอย่าทำแบบนี้กับ
ค่ะ
โอ้ไปแล้วข้างนี้ไปแล้วข้างนี้ไปแล้ว
ดีดี
โอ้ย กูเปิดกล้องไม่ได้ดวก อย่ามึงมา เฮ้ยตี 5แล้วตี 5แล้วแบตอีก 10% กูรอดกูต้องรอดกูต้องรอดกูต้องรอดได้กูจะรอดแล้วเว้ย
ใจด้วยนะฮะ
กูบอกให้ติด ติดสิติดสิอีสัตว์ติดสิ กูรู้สึกได้ยินเสียง โอ้ย กูเปิดกล้องไม่ได้เนี่ยดอก
แค่ผมดูชี
ตี 5แล้วตี 5แล้ว แบตอีก 5% เขาใส่จะรอดหรือไม่ มึงก็ตอกตอกตอกอยู่อย่างนั้นแหละเอ้ย 4% แล้ว อย่าทำแบบนี้สิ แบตเหลือ 3% แล้วอ่ะ
ไป
2
สอง
โอ้โห รอดสิ รอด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 
1% แล้ว ถึงกับงง ผมนี่ค้างเลย ผมนี่ค้างเลย
คือไม่โผล่มาตรงหน้าให้กูไม่จะโผล่อยู่ข้างประตู
ก็แบตหมดไง
แบตเหลือ 1% เนี่ยนะเฮ้ยกูไม่เห็นได้ยินเสียงวิ่งมาเลยอ่ะ
ก็แกหมดปิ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 ดอยู่อย่างเงี้ย
คงเป็นเพราะไม่ได้ดูกล้องอ่ะจะดูได้ไงอีกข้างหนึ่งมันไอเนี่ย
ครับดูกล้องกันเสียง
ดูกล้องกูก็โดนไง
อีกรอบไหมฮะ
คาเซก็เฟลอีกรอบอ้าวอีกรอบนึงนะครับ ถ้าคาเซไม่รอดนะ กู bye bye แล้วกูไม่ไหวแล้ว กู bye แล้วนะ ได้กี่โมงแล้วอ่ะ
บ่ายสาม
นะโม
คือจะบอกว่าหน้าเมื่อกี้แบบแกตกใจหน้าแบบ นี่หน้านิ่งมากเลยแก
กูที่ถลายจะตกเก้าอี้แล้ว
นี่คือแบบเงยหน้ามา นิ่งมากเลยอะ
มึงมาเป็นคนเล่นไหมล่ะ
ว่าตั้งฝนตกเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยฝนตกแหมเพิ่มบรรยากาศให้อีก
ดูท่าจะออกจากโรงเรียนช้าซะละ
อ้าวไม่มีโทรศัพท์ให้กูเหรอ นึกว่ามี อ่ะยังอยู่อีสัตว์ อยู่ดีหน้าจอก็ดับกันเลยทีเดียวครับ ผมนี่ตกใจเลยครับ อยู่ดีกล้องก็ดับกันเลยแง่ แม่ ผมจะทำอะไรดี ก็ตอนนี้ก็เที่ยงคืนกับอีกแบต 94% แหมพี่เป็ดหาย พี่เป็ดหาย หายไปไหนซะแล้วล่ะ ไอ้เหี้ยห้องดำ ห้องดำนี้น่ากลัวจริงๆน่ากลัวจริงๆ โอ้โหอีหอก ได้อย่าทิ้งกู <laughs> อย่าทิ้ง ก็ พี่เป็ดอยู่นี่อยู่ใกล้ๆกูเลยรักกูเหรอ พี่เป็ดไม่ต้องรักหนูก็ได้นะ หนูเกรงใจ พี่เป็ดย้ายห้องไปแล้วโอเค พี่เป็ดไอ้เหี้ย ทุกครั้งที่กล้องดับก็ต้องมาดูอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ไม่มีไมค์รู้สึกลำบากแบบ ไอ้เหี้ย
เฟลอีกแล้วนะครับ เธอลืมไปเหรอว่ากล้องดำห้ามเปิดกล้องนะ
ไม่ตอนแรกไม่คิดไง
นี่คือการเฟลของภาษีรอบที่สอง
ไป มึงจะไปไหนก็ไปเลยไปอีไฟไหนมึงไปเลยไปกูไม่เล่นละคืนที่5กูรู้ว่ากูเล่นเองกูก็ไม่รอดกูตี 5แล้วมันเหลือ 1% อีฟ็อกซี่ยังมา คือมึงแค่กล้องดับแล้วกูแค่เปิดเข้ามากูก็โดน
อีกรอบไหม
มึงเล่นปะ
กูทำงาน
เล่นแป๊บหนึ่งปะ
นี่อยู่เป็นเพื่อนนะเนี่ย
มามึงมาเล่นแป๊บหนึ่งมา
ไม่ต้องเลย
ค่ะ ถ้าเสร็จก็ขอจบกับคืนที่5ไว้เพียงเท่านี้เนื่องจากว่ากูตายรอบสองอีกแล้วนะคงจะไม่ไหวอะนะแบบ กูลาก่อย <laughs> ลาก่อยไปไหนบ๊ายบายลาก่อยทุกคน ดาบ๊ายบายหน่อยเร็ว
บ๊ายบายฮะ
บ๊ายบายนะคะพี่หมีหนูไม่ได้แล้วบาย